พรานตุ๋ย
ว่า
เห็นสระน้ำนี้ไหม
สระนี้ มันเป็นสระน้ำที่อันตรายนะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำแอมะซอน
แอมะซอนที่เชื่อมต่อกันมาใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่คืออีกหนึ่งทวีป
ที่มันเชื่อมต่อกันเป็น
ครับ แม่น้ำอเมซอน นี่คือแม่น้ำแอมะซอน
แอมะซอน
นี่คืออีกหนึ่งทวีป ทวีปก๊กลงโก
จะมีจระเข้ แล้วก็คิงคอง คิงคองน้ำ ตะขาบยักษ์นะครับ ที่เคยเกริ่นๆไปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ
ใช่แล้ว
นะครับ อันตรายเราอย่า
แต่ที่นี่มีสัตว์ที่อันตรายยิ่งกว่านี้
นี่ไงครับ นี่คือร่องรอย มันน่าจะเป็น
เฮ้ย
มันน่าจะเป็น เออ
แมมมอธนะ